หม้อไฟระเบิด หดน้ำได้อยู่คันคันถ้าเกิดมีน้ำเอาน้ำไปหดพื้นมันไว้ได้อยู่แต่ว่า โทษแล้วบ่ค่ะ โทษนะโทษนะ อันแต่ว่าคันแม่นมีน้ำมาสีดข้างล่างไว้ใครสิบ่ได้ลามใส่กอไผ่ ยังบ่สีดอันมองเงินกอไผ่แหมย่านมันลามใส่กอไผ่แห้งล่ะ บ่เพิ่นบ่มีคนอยู่ที่เฮียนหลังพุ่นหลังทางในน่ะ
จังหวะ นั่นน่ะสิโหด
นั่นเราก็สิโทรคือกัน
ได้ได้ยินแต่เสียงจี๊ดตึมแล้วขึ้นสะเก็ดไฟขึ้นเลยอ่ะนี่
อันยังว่าคือกันยังว่าเดี๋ยวเบิ่งเอาเสียงอีหยังล่ะพี่แบบหม้อไฟระเบิดพะนะว่านั่นน่ะควนทวนทวนอยู่ว่าซั่นเลยพากันมา
สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะเมื่อกี้หม้อไฟระเบิดนะแล้วทำให้สะเก็ดไฟนะคะ
ฮะ
หล่นลงมาข้างล่างนะคะแล้วทำให้เกิดประกายไฟนะคะติดไฟเลยนะคะช่วงนี้ก็เขาบอกว่าจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งไม่มีคนอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าแจ้งหน่วยงานรับผิดชอบแล้วนะคะโทรแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งแล้วก็มีลมนะคะแถวนี้ก็เป็นหญ้าแห้งด้วยนะทุกคนเนาะ
แม่นแม่นย่า
เนี่ยตรงเสาไฟแล้วก็จะมีหม้อแปลงใหญ่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนจ๋า ตกใจหมดเลยนะคะเมื่อกี้ได้ยินแต่เสียงหม้อแปลงระเบิดนะคะ แล้วเกิดสะเก็ดไฟช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะคะทุกคนจ๋านะคะ
ว่าเฮียนหลังนี้แหมเฮ็ดจั่งใดบ่มีคนอยู่ให้เพิ่นนี่แหม พี่น้อง บ้านหลังทางในนี่บ่มีคนอยู่เดะค่ะแต่ว่า เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด คือว่าไฟมันก็ลามมาเรื่อยๆบ้านหลังนั้นแหมบ่มีคนอยู่บ่เจ๊ โทรแล้วโทรแล้ว โทรแจ้งแล้ว แต่ว่าบ้านหลังนั้นแหมที่อำเภอมาบ่ทัน ย่านไฟมันลามเข้าไปใส่อันกอไผ่แล้วบัดทีนี้เฮียนหลังนั้นแหมเฮียนยายนั่นแหม ย่างเบิ่งดูยายมีคนอยู่บ่ เปิ้นอันนั้นเพิ่นแหน่ ห่วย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 มันสิลามใส่กอไผ่ดิน่ะ ไฟมันแตกค่ะพี่น้องหม้อไฟแตก หม้อไฟแตกดังตึ้มโลดบัดนี้เจ๊ตู่มันอยู่ข้างหน้าบ้านเจ๊ตู่เจ๊ตู่เลยแล่นออกมาเบิ่ง เฮาก็บ่รู้เนาะว่ามันสิเป็นจุดใด ไปเอาโทรศัพท์เครื่องแดงมานี่เตือนภัย เขาเจ้าโทรเขาเจ้าโทรเอิ้นแล้ว เออไปเอาโทรศัพท์เครื่องแดงมา แล่นไว้ไว้ รถไฟฟ้ามาแล้วพี่น้องรถไฟฟ้ามาแล้วแต่เฮาก็บ่รู้คือบ่เอารถน้ำมานำแหน่ คือบ่เอาน้ำมาให้แหน่ มันบ่ได้ระเบิดซื่อๆได้ไฟมันไหม้พร้อมเดิเดี๋ยวนี้ มาแต่รถไฟฟ้ารถน้ำบ่มามันก็คือเก่าตัวน่ะ บ่มาแต่รถไฟฟ้ารถน้ำบ่มามันก็คือเก่าตัวซั่นดอก ยังก่อค่ะ
โทรไปแล้ว
ยังว่าเพิ่นโทรแล้วเจ้นั่นแล้วก็ว่าโทรเขาเจ้าว่าโทรแล้ว
โดยลูกน้องลูกน้องเก่า
ยังว่ามาแต่รถไฟฟ้ารถน้ำบ่มามันสิเฮ็ดจั่งใดหั่นน่ะ
มา เขาไปตัดไฟไปแล้ว
โอตัดไฟไว้แล้ว
อืม
บ่หยังดอกกันป้าย่านว่าลามใส่กอไผ่คันหาเที่ยเขามาซ่านะ
มันบ่ได้มาทันทีได้ดับเพลิงมันก็ต้องรอไอ้ลูกน้องทีมงานเขาแป๊บนึงก็ถึง
อืม บัดนี้อันเฮียนหลังนั้นนั่นแหล้วเฮียนหลังอยู่ใกล้นั่นนะความหมายอะ
อืม
เอา หน่วยงานมาแล้วพี่น้องอำเภอเสลภูมิค่ะ เตือนภัยเด้อค่ะเด้อช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะอ่าในบ้านขนาดไฟ เฮียนคนก็ยังไหม้พี่น้องอันนี้หม้อหม้อหม้อแปลงใหญ่ระเบิด หม้อแปลงใหญ่ระเบิดเลยแตกตึ้มเลย ตกใจว่าเฮ็ดอีหยังกำลังกินข้าวกันอยู่ อืมมันหน่วยงานเขาเจ้ามาแล้ว แต่ว่าอั่นเออเฮียนหลังนั้นเพิ่นเอาสายน้ำมาแล้วมันต้องใส่น้ำสีดไว้ เออไว้จั่งซี้ไคอยู่ส่วงอยู่จั่งซี้ แต่ว่า ประสานแล้วนี่คิดนำแต่เฮียนยายอั่นปอมมันล่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกลเกินไป โอ้ พี่น้องเอ้ยควนกุบถีบเลยบัดทีนี้ ใครอยู่ดอกหน่วยงานเพิ่นมาแล้วเพิ่นกำลังอั่นสีดน้ำสีดหยัง กำลังสีดน้ำ
ไม่นะสายได้ยัง
หยังก็พอ
เน็ตสายยังโอ้โห
โอ้ยสายเน็ตนั่นแหล้วมันหลายย่อยยำยางอยู่
บ่เรียบร้อย
ว่าแต่ว่าแต่กันเฮียนหลังนั้นไว้ได้วะ
บ่เป็นหยังบ่ไปไว้
อืม มันหังบ่มีคนอยู่ให้เลา ไฟเกิดเกิดไฟจาก ไอ้ไฟฟ้าลัดวงจรเนาะค่ะเนาะหม้อแปลงระเบิดค่ะพี่น้องหม้อแปลงใหญ่ระเบิด นี่หน่วยหน่วยข้างล่างนี่มั้งเบิ่งทรง หม้อแปลงหน่วยข้างล่างนี่ล่ะเบิ่งทรงแตกต่ำโลดนะ บัดนี้สายมันก็ย่อยลงมาเป็นประกายไฟบัดนี้ พื้นมันแห้งเนาะ
เทศบาลมาแล้ว
อ่ะ มันก็เจ้าก็มากันแล้ว หน่วยงานมาแล้ว หน่วยงานมากันแล้ว
ไฟฟ้าตัดไฟครับ ไฟฟ้าตัดไฟยังครับ
เอาไว้อีหลีอยู่พี่น้องแตกต่ำข้าวเดียวเขาเจ้าก็โทรตาม โทรตามกับแป๊บเดียวก็มา เอาไว้ใส่ <laughs>
ฉันก็กะมาลงโทรศัพท์เลย ลองลอง
แล้วแล้วเอาหน่วยงานเพิ่นมาไวอยู่พี่น้องเออประสานงานกัน แตกตึมข้าวเดียวไฟนะเขาเจ้าก็ประสานงานทั้งมันก็อยู่ใกล้อำเภอเนาะคือว่าล่ะ อันนี้อยู่ในตัวเมืองอำเภอเสลภูมิเด้อค่ะเด้อพี่น้องโอ้ ดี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 ทำงานกันรวดเร็วอีหลีเร็วจริงๆค่ะ โอ้เจตูแห่งย่านมันเข้าไปบ้านหลังนั้นเนาะเข้าไปกอไผ่หั่นแล้วก็ไปบ้านหลังนั้นแล้วก็คักปันหยังแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็โอเค ถือว่าหน่วยงานของเขาเจ้าทำงานกันแบบ แบบรวดเร็วทันใจค่ะพี่น้องคะอ่า ระงับไฟกันไว้ได้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องอ้าว จังใดพี่น้อง เอฟ ซี ก็เตือนเตือนภัยกันเนาะค่ะเนาะอ่าจังใดมื้อนี้ช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ระมัดระวังกัน อ่าอำเภอเสลภูมิค่ะพี่น้องคะเออหน่วยงานเขาเจ้าก็เร็วมาเทิงเทศบาลมาเทิงกรมไฟฟ้าอืมเขาเจ้าโทรแจ้งกันมากันหมด เทศบาลกรมไฟฟ้ามากันหมด เพราะว่าแถวบ้านนี่มันอยู่ใกล้กันกับ อำเภอโตมันอยู่อำเภอเลยค่ะเขาเจ้าอะโทรปุ๊บละรถไฟฟ้าก็แล่นดิ่งๆมาเลยค่ะ แล้วก็ ทางอันเทศบาลก็มานำก้น อ่าก็ถือว่าโอเคทำงานกันอย่างรวดเร็ว โทรยังไม่ถึงสิบนาที หน่วยงานก็แล่นมา อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เตือนภัยพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะเอา เรียบร้อยเป็นทางการค่ะ ดับไฟกันได้แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมีอีหยังเกิดขึ้นล่วงหน้าเดี๋ยวเจตู่จะแจ้งให้ฟังอีกต่างหากเนาะค่ะเนาะเอารวยๆกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ